สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เป็นมหาวิทยาลัยของรัฐตามพระราชบัญญัติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้การศึกษาการค้นคว้าวิจัยและการพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเป็นการรวมกันของสามวิทยาลัยได้แก่ หนึ่ง วิทยาลัยโทรคมนาคมนนทบุรีปัจจุบันคือคณะวิศวกรรมศาสตร์ สอง วิทยาลัยวิชาการก่อสร้างปัจจุบันคือคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ สาม วิทยาลัยเกษตรกรรมเจ้าคุณทหารปัจจุบันคือคณะเทคโนโลยีการเกษตร สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังประกอบด้วยพระนามพระจอมเกล้าซึ่งมาจากพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์ที่สี่แห่งราชวงศ์จักรี รวมดำรงสิริราชสมบัติ สิบหก ปี หก เดือน พระองค์ทรงมีพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่มากมายอาทิเช่นทรงสร้างความสัมพันธ์อันดีโดยการทำสัญญากับต่างประเทศถึงสิบประเทศทรงยึดนโยบายผ่อนสั้นผ่อนยาวเป็นพระองค์แรกในสมัยรัตนโกสินทร์อันทำให้ประเทศไทยสามารถดำรงเอกราชอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสามารถคำนวณวันเวลาที่จะเกิดสุริยุปราคาล่วงหน้าถึงสองปีได้ถูกต้องแม่นยำและโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ก่อสร้างพระที่นั่งภูวดลทัศนัยเพื่อใช้เป็นหอนาฬิกาหลวงบอกเวลามาตรฐานของไทย พระองค์ทรงได้ชื่อว่าบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยและอนุมัติให้วันที่ สิบแปด สิงหาคมของทุกปีเป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชได้มีพระบรมราชานุญาตให้อัญเชิญพระบรมราชลัญจกรพระมหาพิชัยมงกุฎเป็นหนึ่งในเครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่เป็นตราสถาบันนับเป็นความมงคลยิ่ง ในส่วนคำว่าเจ้าคุณทหารนั้นมีไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์แด่ท่านเจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์หรือวรบุญนาคที่เรียกกันทั่วไปว่าเจ้าคุณทหารตามที่ท่านเลี่ยมพรตพิทยพยัตทายาทของท่านได้แจ้งความประสงค์ไว้ในการบริจาคที่ดินจำนวน หนึ่งพันสี่สิบเอ็ด ไร่ให้กระทรวงศึกษาธิการตั้งเป็นสถาบันในปัจจุบัน ท่านเลี่ยมบุญนาคได้กล่าวเมื่อครั้งท่านเห็นคนงานรับขุดดิน ดื่มสุราเล่นการพนันว่า
คนพวกนี้ไม่มีอะไรอีกแล้วในชีวิต หากินมาได้ก็กินเหล้าเล่นการพนันหมด ซ้ำยังก่อการวิวาทฆ่าฟันกันอีกด้วย ทั้งนี้เพราะว่าขาดการศึกษา
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชได้มีพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้น พระองค์ทรงพระราชทานชื่อและตราสัญลักษณ์แก่สถาบันทรงเสด็จในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยในปัจจุบันสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิต เพื่อเป็นมิ่งขวัญแก่คณาจารย์และนักศึกษาสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง